อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง Triple Integral นะครับ หรือ Integrate สามชั้น ก่อนที่จะเข้าตัวอย่างโจทย์เนี่ย เราจะให้ทราบถึงคุณสมบัติหนึ่งก่อนก็คือกฎของฟูบินีนะครับ กฎของฟูบินีเนี่ยกล่าวว่าเนี่ยสามารถทำ integrate ชั้นไหนก่อนก็ได้ แล้วผล integrate ก็จะเท่ากันหมดเลย ทีนี้เราไปดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับสำหรับตัวอย่างโจทย์เนี่ยผมจะเอาโจทย์ง่ายๆมาทำก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เข้าใจกระบวนการคิดคอนเซปต์แล้วก็เข้าใจทฤษฎีนะครับ ขั้นแรกเรามาดูก่อนว่าเราต้องอินทิเกรตฟังก์ชันใดบ้างก็คือ x y z ถูกไหม แล้วขอบเขตเท่าไหร่ ขอบเขตของ x ก็คือศูนย์ถึงหนึ่ง ขอบเขต y ก็คือลบหนึ่งถึงสอง ขอบเขต z ก็คือศูนย์ถึงสาม และทีนี้เรามาดูคอนเซปต์ของฟูบินีกัน ผมอาจจะเปลี่ยนสีปากกาเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น สมมุติว่าเราจะอินทิเกรต x ก่อน เราต้องเขียนว่าไง เราจะเขียนว่าอินทิเกรตของ x ที่ศูนย์ถึงหนึ่ง dx ทีนี้เราจะมาอินทิเกรตในช่วงของ y เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ที่ลบหนึ่งถึงสอง dy แล้วก็ของ z อินทิเกรตศูนย์ถึงสามของ dz ฟังก์ชันเป็นอะไร ฟังก์ชันเป็น xy สังเกตนะครับว่าเอ่อ dx dy dz เนี่ย อินทิเกรตมันจะค่อยๆกระจายออกไปเรื่อยๆ มาจาก จากฟังก์ชันเนี่ยมันจะอินทิเกรตตัวนี้ก่อนคู่กัน แล้วก็อินทิเกรตคู่กัน อินทิเกรตคู่กัน ทีนี้เรามาดูโจทย์กันนะครับ แก้ยังไง อินทิเกรต xy ได้ x กำลังสอง y ส่วนสอง ช่วงระหว่างศูนย์ถึงหนึ่ง ผมขออนุญาตไม่เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ลบหนึ่ง สอง dy แล้วก็ศูนย์ถึงสาม dz อ่า ทีนี้แทน x เท่ากับหนึ่งก็เป็น y ส่วนสอง ข้างศูนย์ก็เป็นลบศูนย์ ไม่เกิดอะไรผมขออนุญาตลบ dy dz ต่อไปก็จะมาอินทิเกรต dy ต่อนะครับ อินทิเกรต dy ได้ y กำลังสองส่วนสองคูณสองเป็นสี่ ตั้งแต่ลบหนึ่งถึงสอง dz อย่าลืมใส่เท่ากับนะครับ อ่า เรามาคิดต่อกัน ได้เท่ากับ y แทน y เท่ากับสองก่อน เป็นสี่ส่วนสี่ ลบกับลบหนึ่งเป็นหนึ่งส่วนสี่ dz ก้อนนี้ได้เท่ากับสามส่วนสี่ สามส่วนสี่ z integrate เท่ากับสามส่วนสี่ z ตั้งแต่ศูนย์ถึงสาม ทีนี้จะเท่ากับแทน z เท่ากับสามเป็นเก้าส่วนสี่ลบศูนย์เท่ากับเก้าส่วนสี่ นี่คือคำตอบนะครับ อ่ะเราจะมาดูทฤษฎีของฟูบินีสมมุติว่าเราให้โจทย์เป็น เราจะสลับอย่างนี้ เป็นสลับเป็น y มาก่อน x มาก่อน z ทีนี้เราจะมาดูว่าคำตอบเนี่ยได้เท่ากันหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็ได้ทำโจทย์ไปแล้วคำตอบได้เท่ากันครับเก้าส่วนสี่เท่ากันเลยเรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง z d dz dy dx เรียงไม่เหมือนกันทั้งสามอันเลยนะครับ แต่คำตอบที่ได้จะเท่ากัน ซึ่ง Fubini Theorem ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ